วัดบุไผ่ ใหญ่มาก วังน้ำเขียว เราเดินทางไปกางเต๊นท์ผาเก็บตะวัน แต่เราไม่รู้ว่าผาเก็บตะวันคนแน่นไหม วันนี้มี 3 ลำ ไปทางปราจีนศรีมหาโพธิ์ หลีกเลี่ยงเส้นทาง รถใหญ่
ทริปนี้ นัดเพื่อนๆไปเที่ยว ไปโดยมอเตอร์ไซค์สัมผัสธรรมชาติ อากาศหนาว โอโซนระดับโลก ซึ่งที่นี่ได้ชื่อว่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยเลยทีเดียว วางแผนกางเต๊นท์ผาเก็บตะวัน ตั้งอยู่อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ระยะทางจากฉะเชิงเทราประมาณ 180 กิโลเมตร ซึ่งทำให้พวกเรามีเวลาแวะชมสถานที่ริมทาง ซึ่งบอกได้เลยว่ามากมาย ที่แรกวัดบุไผ่ที่นี่มีรูปปั้นหลวงพ่อคูณใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งถ้ามองจากริมถนนจะเห็นชัดเจน แวะกราบหลวงพ่อกันก่อน แม้วันนี้แดดจะร้อนแต่อากาศเริ่มเย็นแล้ว แวะเที่ยวคำชะโนดวังน้ำเขียว เป็นอีกที่ใครๆเมื่อมาถึงแล้วจะแวะกราบขอพร ขอโชคลาภตามแต่ศรัทธา ด้านในร่มรื่นมาก แถมมีจุดให้ชมมากมาย พร้อมทั้งร้านคาเฟ่ให้นั่งพักก่อนเดินทาง สะดวกสบายมาก ชื่อสถานที่จริง พุทธอุทยานวังน้ำเขียว แต่นักท่องเที่ยวเรียกติดปากกันว่า คำชะโนดวังน้ำเขียว ผาเก็บตะวันจัดเป็นที่เที่ยวหลักของอำเภอวังน้ำเขียว เป็นส่วนหนึ่ง ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติทับลาน นักท่องเที่ยวนิยมมาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันที่นี่ เพราะเป็นจุดที่ชมวิวที่สวยงาม ยิ่งตอนพระอาทิตย์กำลังตกจะสวยงามมาก แถมยังเป็นโอโซนที่ดีที่สุดในเมืองไทย เป็นที่เที่ยวหนึ่งที่ไม่ควรพลาด พวกเราชมตะวันกันจนมืด อากาศก็เริ่มเย็น จึงต้องรีบไปอาบน้ำล้อมวงเสวนาน้ำขิงก่อนนอน ไอ้เจ้าน้ำขิงเนี่ยอุดมไปด้วยวิตามิน แร่ธาตุช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ยิ่งช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้จะช่วยปรับสมดุลให้กับร่างกายได้อย่างดี
พี่นี่เกษียณหรือยังครับ
หลายคนมีอายุใกล้ครบ 60 ปี เป็นช่วงเวลาที่ชีวิตต้องเปลี่ยนแปลง นั่นก็คือเกษียณอายุ ไม่ต้องตื่นแต่เช้าไปทำงานที่เคยทำมาเกือบทั้งชีวิต ไม่ต้องรับผิดชอบงานอีกต่อไป ไม่ต้องประชุม ไม่ต้องเครียดในการทำงาน แต่อีกด้านหนึ่งก็คิดถึงชีวิตในช่วงทำงาน มีเพื่อนพูดคุย ได้ฟังได้ยินเรื่องซุบซิบนินทา อาจจะเป็นเรื่องที่น่าใจหายสำหรับหลายๆคน ส่วนผมนั้นการเกษียณนั้นไม่ควรจะเป็นการเลิกทำงาน แต่คืองานที่ทำนั้นควรจะเป็นงานที่เราชอบ และมีประโยชน์ต่อตัวเราหรือส่วนรวม อย่างไรก็ตามอย่าทำงานเพื่อเงิน เพราะนั่นจะกลายเป็นว่าเข้าไปอยู่ในวังวนของการทำงาน ที่ผูกมัดชีวิตของเราจนไม่มีความสุข แต่ควรเป็นงานที่ทำแล้วมีความสุข ผมว่าสิ่งที่คนเราควรทำอย่างยิ่งคือการรักษาสุขภาพ ออกกำลังกาย ผมเองคิดว่าการออกท่องเที่ยวอยู่กับธรรมชาติ ได้เรียนรู้ พบเจอสิ่งใหม่ๆ ได้ผ่อนคลาย ทำให้ชีวิตเรายืดหยุ่น ปรับเข้ากับสิ่งใหม่ๆตลอดเวลา ดูจะเหมาะกับชีวิตหลังเกษียณของผม ว่าแต่ที่จริงยังเหลืออีกหลายปี ซึ่งเราควรเรียนรู้กันไว้ก่อนล่วงหน้านะครับ สำหรับทริปนี้ขอขอบคุณมิตรภาพทัวริ่งสองล้อที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา พบกันใหม่ทริปหน้า ขอบคุณครับ